สวัสดีค่ะทุกทุกท่านในวันนี้นะคะแอดมินมีโปรโมชั่นดีๆลดราคาต้อนรับเดือนสิงหามาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ Honda City Type Z นะคะเป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง ปรับลดราคาเหลือ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะทุกท่านติดแบ็คลิสต์ออกรถใช้เงิน สามพัน นะคะไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะผ่อนชำระเดือนละ สองพันเก้าร้อย บาท สาม ปีด้วยกันนะคะ สนใจไปดูรถได้ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะทุกท่านหรือติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรุ่นของตัวท็อปค่ะทุกท่านวิ่งน้อยสภาพใหม่สภาพนี้ก็พร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะมีเพียงสีไม่สวยนะคะสีซีดค่ะทุกท่านตามกาลเวลานะคะไปเก็บสีบ้างบางจุดบางชิ้นนะคะทุกท่านเรื่องเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาค่ะเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นไม่ผุนะคะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะทุกท่านสวยงดงามตามรูปนี้เลยนะคะสวยสะอาดค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมาพร้อมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะท่านใดถูกใจติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อนก็ตามนะคะคุยกันก่อนได้ค่ะไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะอยากให้ลูกค้าที่สนใจเดินทางไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ